สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวลักษิกาทิพย์ใจภา เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การโต้วาทีของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหกค่ะ ในญัตติ ดูหนังที่บ้านเบิกบานกว่าโรงหนังค่ะ ขอเชิญฝ่ายเสนอแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงอริศา บุญชู หัวหน้าฝ่ายเสนอค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภาขวัญ จอมแปง ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่หนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิง Chollakorn Nakphin ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงวริษา ลำเมืองผู้สนับสนุนคนที่สามค่ะ
เรามาฟังฝ่ายค้านแนะนำตัวกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายประสงค์เจริญดี ผมเป็นหัวหน้าฝ่ายค้านขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายบริรัตน์ ศิริบูรณ์เป็น คนที่หนึ่งฝ่ายค้าน สวัสดีครับ ผมเด็กชายพันธกร ชัยเดชเป็นผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สองครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายเกิดผลสวัสดิ์เป็นผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สามครับ
การของเรา เด็กหญิงจิรัชยามาลีค่ะ จะเป็นผู้ตัดสินในวันนี้ค่ะ เอิมกติกาของวันนี้นะคะ หากเวลาใกล้หมด สามสิบ วินาทีจะมีกริ่งสองครั้ง กริ่งดังสองครั้งนะคะ และถ้าหากหมดเวลาจะมีเสียงออดดังขึ้นค่ะ เรามาเริ่มฟังหัวหน้าฝ่ายเสนอพูดพูดกันเลยค่ะ
จากที่ดิฉันสำรวจหรือหาข้อมูลมา พบว่าในช่วงโควิด สิบเก้า มีผู้คนหันมาดูหนังที่บ้านเป็นจำนวนมาก เนื่องจากต้องการหลีกเลี่ยงการพบปะผู้คน และจากสถานการณ์นี้ทำให้ผู้คนได้สัมผัสถึงความสะดวกสบายของการดูหนังที่บ้าน ถึงแม้สถานการณ์โควิด สิบเก้า จะสงบลงแล้ว แต่ก็ยังมีผู้คนที่ถูกใจในการรับชมภาพยนตร์ที่บ้าน เพราะสามารถทำอะไรก็ได้ตามสะดวก จะนอนกลิ้งตีลังกาท่าไหนก็ย่อมได้ และยังสามารถดูย้อนหลัง กดเลื่อน กดข้าม ได้อย่างที่ต้องการ ไม่ต้องกังวลว่ากิริยามารยาทของเราจะทำให้ผู้คน หรือใครๆเดือดร้อนหรือไม่ อยากดูแบบไหนก็ดูได้ จะเอาอะไรมากินไปด้วยก็ได้ หมด ไม่ต้องกลัวกลิ่น กดพอสไว้เวลาปวดฉี่ก็ได้ ส่วนใหญ่จะดูเวลา อยากดูหนังซ้ำๆบ่อยๆ หรือพลาดตอนที่มันเด่นในโรงภาพยนตร์
ขอเชิญหัวหน้าฝ่ายค้านขึ้นมาโต้ค่ะ
หลังจากที่ผมได้ฟังหัวหน้าฝ่ายเสนอพูดนะครับ ผมเห็นด้วยนะครับว่าในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ผู้คนจำเป็นต้องหลีกเลี่ยงกันอยู่ธรรมดา แต่หลังจากสถานการณ์จบลง ใช่ว่าจะมีผู้คนที่ยังสิงอยู่แต่ในบ้านเท่านั้น บรรยากาศในการรับชมภาพยนตร์ที่บ้านนั้น ยังสามารถตอบโจทย์ในความบันเทิง ของผู้คนที่เทียบเท่ากับเปล่าๆ อรรถรสในการชมจะลดลงหรือไม่เมื่อต้องชมผ่านจอเล็กๆ ภายในบ้านของเรา การชมภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์ย่อมได้อรรถรสแห่งเนื้อหาของภาพยนตร์ได้ดีกว่าการรับชมที่บ้านแน่นอนครับ เพราะจุดประสงค์ของโรงภาพยนตร์นั้น สร้างขึ้นมาเพื่อชมภาพยนตร์โดยเฉพาะ ดังนั้นทั้งระบบภาพและเสียง มันจึงเป็นไปอย่างด้วยดี ขอบคุณครับ
ดุเดือดกันพอสมควรเลยนะคะ ถัดมาเรามาฟังผู้สนับสนุนทั้งสองฝ่ายกันดีกว่าค่ะ ขอเชิญผู้สนับ ขอเชิญผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่หนึ่งค่ะ
อรรถรสที่หัวหน้าฝ่ายค้านพูดถึงนั้น เกี่ยวกับภาพและเสียง แต่กลับมองข้ามกาลเทศะของผู้ชมที่แย่มาก ระหว่างที่คนหัวเราะ พูดคุยกระซิบกระซาบ อธิบายหนังให้เพื่อนฟัง ฉันก็ดูหนังไม่รู้เรื่อง การดูหนังคนเดียวให้ความรู้สึกที่แตกต่างไปโดยสิ้นเชิงสำหรับฉัน เพราะอย่างที่หัวหน้าฝ่ายค้านได้พูดไปว่า การดูหนังที่บ้านเราสามารถทำอะไรก็ได้ตามใจ ฉันต้องการดูหนังกับผู้คนที่รู้ว่าการดูหนังในโรงที่ดีควรทำแบบใด
สวัสดีครับ วิธีนี้ได้ผลดีในการหลีกเลี่ยงผู้ชมที่น่ารำคาญ เพียงแค่รอซักหน่อยต้องวางแผนให้ดี มันมีเรื่องของความเป็นชุมชนด้วย หนังตลกจะตลกมากกว่า เมื่อเสียงหัวเราะแพร่ไปทั่วผู้ชม ผลกระทบจากความตกใจจะทวีคูณขึ้น เมื่อคุณได้ยินเสียงฮือฮารอบๆ ตัวคุณฉันคิดว่ามันช่วยเพิ่มผลกระทบของภาพยนตร์อย่างมาก วันก่อนผมกำลังออกจากโรงหนัง จากดูหนังที่ผมไม่คิดว่าจะสนุกเท่าไหร่ และผู้ชายที่อยู่ข้างหลังผมยังคงน้ำตาไหลพรากทั้งทำให้ผมคิดทบทวนเกี่ยวกับภาพยนตร์ในอีกมุมมองครับ
หนึ่ง ทั้งสองฝ่ายสู้กันสุดแรงเลยนะคะ ลำดับถัดไปขอเชิญผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สองค่ะ
ดิฉันขอพูดถึงประเด็นของที่หัวหน้าฝ่ายค้านตรงที่ว่าอรรถรสในการชมจะลดลงหรือไม่เมื่อต้องชมผ่านหน้าจอเล็กๆภายในบ้านของเรา แม้การดูหนังที่บ้านจะไม่สนุกและมีสมาธิเท่ากับการดูในโรงภาพยนตร์อย่างเต็มรูปแบบ แต่กลับมีเสน่ห์ในเรื่องของการพักผ่อนใช้ชีวิตรูปแบบหนึ่ง โดยที่เราไม่ต้องเร่งรีบหรือร้อนใจ การดูหนังในโรงอาจได้รับความสนุกสนานเต็มที่ อย่างครบวงจร แต่การดูหนังที่บ้านก็ให้ความสะดวกสบายและเป็นอิสระดูหนังที่เราชอบได้เรื่อยๆ ไปพร้อมกับการพักผ่อนสบายๆ
ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สองเชิญพูดได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ จากประสบการณ์ส่วนตัวของผม โดยเฉพาะการสร้างสมาธิให้จดจ่ออยู่กับหนังภายในโรงภาพยนตร์ ที่มีจุดรวมสายตาอยู่เพียงหน้าจอขนาดใหญ่ จึงเป็นเรื่องสำคัญที่การดูหนังอยู่ที่บ้านไม่อาจทำได้ การดูหนังในโรงจึงทำให้เรารู้สึกไปตามอารมณ์ของภาพยนตร์ได้ดีกว่า ผิดกับการดูหนังอยู่ที่บ้าน ซึ่งมีสิ่งรบกวนเป็นสภาพแวดล้อมภายนอก สมาธิที่มีต่อหนังจึงน้อยกว่าการรับชมในโรงภาพยนตร์อย่างแน่นอน ขอบคุณครับ
ถัดมาผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สามและฝ่ายสนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สามค่ะ
เรียกได้ว่าธุรกิจหนังบนหน้าสังคมออนไลน์ยังคงสภาวะความได้เปรียบและทำรายได้เป็นจำนวนมากจากสมาชิก เราจะเห็นว่าในทุกๆสมัย ธุรกิจโรงภาพยนตร์มักได้ผลกระทบจากพิษเศรษฐกิจอยู่บ่อยครั้ง โรงภาพยนตร์รายเล็กหลายแห่งจำต้องปิดตัวกลายเป็นตำนาน คงเหลือไว้แต่โรงภาพยนตร์ขนาดใหญ่เพียงไม่กี่แห่งที่สามารถตั้งอยู่ได้จนถึงปัจจุบัน แต่อุตสาหกรรมหนังฉายในโรงภาพยนตร์ยังคงสามารถหารายได้ด้วยการขายลิขสิทธิ์หนังต่างๆ เข้าสู่แพลตฟอร์มออนไลน์ยอดนิยม ซึ่งนั้นคงไม่ต่างอะไรนักจากการดูผ่านโรงหนัง
แต่สุดท้ายที่สำคัญคือการดูหนังให้ถูกลิขสิทธิ์ เพราะจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า งดเว้นการฉายภาพยนตร์ในโรง ได้ทำให้ยอดของการโหลดดูหนังเถื่อนเพิ่มสูงขึ้น ถือเป็นการซ้ำเติมและสร้างความลำบากให้กับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ได้อีกปัญหาหนึ่ง ในช่วงวิกฤตเช่นนี้ หลาย ๆ คนอาจจะงง อย่างต่างประเทศ พวกเน็ตฟลิกซ์เกิดง่าย เพราะคนที่นั้นจ่ายค่าดูเคเบิลอยู่ปกติ แต่ที่บ้านเราลูกค้าส่วนใหญ่ดูฟรี โหลดฟรี หรือไม่ก็แบบเถื่อนที่แทบไม่จ่ายเงิน คิดง่าย ๆ เวลาจีบกันถ้าถ้าเข้าโรงหนัง แปลว่าความสัมพันธ์เขาเข้าขั้นจีบติดละ จะชวนไปดูเน็ตฟลิกซ์ที่ห้องพี่เลย อาจจะดูหื่นไป ขอบคุณครับ
ไปแล้วนะคะสำหรับการโต้ของผู้สนับสนุนทั้งสองฝ่าย เราว่าเราว่าฟังสรุปหัวหน้าทั้งสองฝ่ายกันดีกว่ากันดีกว่าค่ะ
สรุปคือการดูหนังในโรงภาพยนตร์ถือว่าเรากำลังสนับสนุนภาพยนตร์ที่ถูกลิขสิทธิ์ ไม่ใช่ว่าการอยู่ที่บ้านจะไม่ถูก แต่การสร้างโอกาสนั้นเป็นมากกว่าไหนๆ คือการไปดูหนังในโรงภาพยนตร์ก็จะสร้างความโรแมนติกไปอีกแบบ เสียงดังฟังชัด ภาพฉายขนาดใหญ่ ได้แลกเปลี่ยนความรู้สึกหลังจากดูหนังจบกับคนในโรงหนังหรือเพื่อนๆที่ดูด้วยกัน แต่ใน Netflix นั้นถึงแม้ว่าจะช่วยในการเรื่องของเวลา แต่กว่าเลือกหนัง กว่าจะนู่นจะนี่จะเสร็จ มันจะไม่เวลาจูไปกว่าเดิมซะอีก ไหนจะหา passion หรืออารมณ์ดีๆสำหรับการดูหนังที่บ้าน คุณควรเลือกเวลาที่เหมาะสม และไปดูหนังที่โรงเลยซะจะดีกว่า มิหนำซ้ำ การที่คุณมัวแต่รอให้มันเข้าแพลตฟอร์มต่างๆ คุณอาจจะโดน spoil จากสิ่งต่างๆ ไปแล้วครึ่งเรื่องก็ได้ ใครจะรู้
สรุปของฝ่ายดิฉัน มองว่าการดูหนังที่บ้านนั้น สร้างความสบายใจให้แก่ตนเอง ฉันอยากทำอะไรก็ทำได้อย่างใจนึกคิด แต่ในโรงภาพยนตร์นั้นกลับมีผู้คนที่ยังไม่ทำตามกฎของการดูหนังภาพยนตร์อย่างมีมารยาท และอย่างที่บอกการดูหนังที่บ้านนั้นมันเหมาะสมสำหรับผู้ที่ไม่ค่อยมีเวลา ถึงได้มีฟังก์ชันสำหรับการกดหยุด การกดเลื่อนไว้ เราจะดูวนซ้ำกี่ครั้งก็ได้ แถมในการจ่ายแค่รอบเดียว เราสามารถดูหนังได้ตามต้องการก่อนหมดเวลาแพ็กเกจ สุดท้ายต่อให้คุณอยู่ในโรงภาพยนตร์ แต่แล้ว ถ้าคุณชอบมันก็เพียงซื้อแพลตฟอร์มสำหรับดูหนังที่บ้านมาไว้เปิดวนดู
จากที่ทั้งสองฝ่ายประชันกันนั้น ขอพูดไปทางฝ่ายเสนอก่อนนะคะ คุณพูดได้ดีนะคะ แต่เนื้อหาส่วนใหญ่ของคุณเจาะจงไปทางความสะดวกสบาย ควรหาอะไรที่ดูดีกว่านี้ มานำเสนอให้ฝ่ายโต้ โต้แย้งค่ะ ในส่วนของฝ่ายค้าน การพูดของคุณอาจจะมีการเนิบช้า แต่ข้อมูลที่คุณเตรียมมานั้นก็ถือว่าพอจะสู้กับฝ่าย ขออภัยค่ะ ก็ถือว่าพอจะสู้กับอีกฝ่ายได้ พอสมควร จากโต้แย้งนี้ อาจจะคุยกันแบบคนละเรื่องเดียวกันไปบ้าง แต่สุดท้ายทีมที่ชนะคือฝ่ายนำเสนอค่ะ
และทีมที่ชนะวันนี้คือฝ่ายเสนอค่ะ ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ